สังวรสังรวมอินทรีย์หกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาที่เห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสโผฏฐัพพะรูปธรรมอารมณ์ด้วยใจสอนเกิดแต่ทั้งตีไปแล้วเกินไปผลจบหลายประโยชน์ก็สอนที่จังซี่เนี่ยแต่ความเป็นจริงเขายินดียินร้ายว่าบ่ได้พิจารณาห้ามห้อนตรงนี้ชัดเจนถ้าหากว่าเขารู้เรื่องชัดมันอย่างความยินดีมันก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดถ้าเราไปหมายมันความยินร้ายมันก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดสิ่งทั้งสองอย่างมันมีราคาเท่าๆกัน ขันมันเกิดขึ้นมามันเห็นโทษมันทุกอย่างนี่ขันความยินดีขึ้นมาก็ได้สักแต่ว่ายินดีเท่านั้น ถ้าความยินร้ายเกิดขึ้นมาก็สักแต่ว่าความยินร้ายเท่านั้น เพราะนี่มันกำลังเห็นพิจารณาไปตรงหายไปเช่นมาศีรษะเราเนี่ยเราถือว่า ตั้งแต่เมื่อเราเกิดมาศีรษะ หวงกันที่สุด ถ้าใครไปตบไปจับตายตีตายเขาตบตามข้างๆมันเป็นอะไรตบตามนี่ก็ไม่เป็นอะไรไปตบศีรษะที่เราเอาความยึดเข้าไปหมายมันตรงนี้สำคัญกว่าเขามันก็เลยเกิดเป็นพิษขึ้นมามีความร้าย เช่นอย่างกามคุณก็เหมือนกันการเสพกามเนี่ย มันก็เท่ากันกับมีรูจมูกเอาในมือแย่เข้าไปเท่านี้ มันมีอะไรไหม แต่ถ้าเราไปวางความยึดมั่นหมายมั่นไว้ตรงนั้นสำคัญที่สุด มันเป็นช่องที่ชาวโลกชอบกันที่สุดไม่ใช่เอาวางไว้ข้างบนเนี่ยไปวางไว้ตูดนั่นก็ได้ถ้าไปเห็นนิดแต่มันใจมัน บ้า มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าสัตว์ไม่รู้ว่าบุคคลจมูกเราเอามือแย่เข้าไปที่นี่ไม่มีอะไรเนี่ยเอาขี้จมูกออกเฉยๆนี่ ก็ไม่มีอะไรเพราะเราไม่ได้วางความยึดมั่นถือมั่นแบบตรงนี้ถ้าเราวางไว้ข้างตูดนั่นนะมันยิ่งสกปรกด้วย ตรงนี้มันสำคัญที่สุดไหม ชาวโลกมองตรงนี้เป็นสำคัญที่สุดเนี่ย เพราะแต่ยังไม่เห็นนั่นนะเลือกผ้ากันถึงกับตอนนี้เท่านั้นนะ ตายแล้วทั้งนั้น นี่เพราะอะไรนี่มันพบมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราถือได้ว่าตรงนี้ก็เหมือนดูจมูกเราเท่านั้นเอาอะไรไปแย่เข้าไปมันก็เฉยๆเท่านั้น แค่แต่ขี้จมูกออกมาเท่านั้นเนี่ย เรามาคิดอย่างนี้คือมันห่างกันเท่าไหร่ไหม เรื่องธรรมดาก็เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ไม่ได้เอาภพเข้าไปใส่มันเนี่ยมันก็ไม่เกิดชาติขึ้นมานี่นะ ไม่มีชาติเกิดคือไม่มีความสุขความทุกข์ไม่มีความยินดีเกิดขึ้นมา มันก็ไม่มีอะไรเป็นธรรมดาธรรมดา เพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันมาตรงนี้มันเป็นอย่างนั้น อันนั้นชาวโลกท่านเอาอะไรไปใส่ตรงนั้นเนี่ย ใส่ตรงนั้น ชอบคนชอบทำงานที่ตรงสกปรก ที่สะอาดเนี่ยไม่ชอบทำงานตรงที่ก็สกปรกอะไรยีบชอบทำงาน เนี่ย ไม่ต้องจ้างด้วย ต้องจ้างเขาก็เอา ทำงานธรรมดาได้เงินได้ทองเขาจ้างเรา อันนี้เราจ้างก็เอา <laughs> เนี่ยดูดีดูดีนี่มันถูกสมมติบัญญัติตรงนั้น ให้เราคิดอันนี้เป็นหลักปฏิบัติของเราเท่านั้นนะ ถ้าเราพิจารณารูจมูกรูหูรูทั้งหมดมันก็เหมือนกันทั้งนี้มันเป็นรูขี้เหมือนกันทั้งนั้น ใช่ไหมที่ไหนไม่มีขี้ไหม มันรูขี้ทั้งนั้นแหละ เราพิจารณา ไม่ดีพิจารณาไม่เป็นธรรมะ ก็สยบสยองอยู่ตรงนี้ไม่ไปที่ไหน มันเป็นบ้าอยู่ตรงนี้คนนะ อันนี้เป็นเหตุนะ ธรรมะปฏิบัตินี่ผมว่าไม่ต้องไปถามอะไรใครมากหรอก ไม่ต้องไปสอบสวนอะไรมาก นั่นแหละพิจารณาจิตตรงนี้มันขาด บางทีผมเห็นพระแบกกลดใหญ่ๆตากแดดไปโน่นไปนี่หลายจังหวัดผมก็มองดูแล้วผมเหนื่อยเหมือนกัน ไปทำไม ไปหาความสงบผมไม่มีคำตอบเขาแล้ว ไม่รู้ว่าความสงบอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ให้โทษเขาผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันไปหาความสงบนึกว่าความสงบมันจะอยู่ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นคิดว่าอย่างนั้น แต่ก็มีจริงๆเหมือนกันนะ เมื่อไปตรงโน้นก็สบายหน่อย มันสบายหน่อย ไอ้คนเรามันก็ตัวเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นึกว่าตรงนั้นมันจะสบาย เนี่ย ผมไปเห็นสุนัขอยู่บ้านพระภากะลัวสุนัขตัวนั้นใหญ่ เขารักมันเอาบ้านไว้ข้างนอกบ้านเรา เอาข้าวให้กินอยู่ตรงนั้นมันก็นอนอยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างนอกนานไปมันก็คิดอยากเข้าในบ้าน มันเข้ามาดันประตูเฮ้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 เจ้าของก็รำคาญไปเปิดประตูเห็นไหมมันก็เข้ามาสบายปิดไว้ อากาศจะเข้ามันจะหนาว สุนัขมันก็วิ่งไปวิ่งมามันก็เบื่ออีกแล้วอยากจะออกไปอีกแล้ว มันก็ไป เจ้าของก็รำคาญนี่ไปเปิดประตูให้มันออกไป ออกไปอยู่ข้างนอกสบายชั่วคราว เดี๋ยวมันอยากออกมาเข้ามาอีกแล้วนะ แล้วมันจะปล่อยประตู อย่างนั้นนึกว่าข้างนอก มันดีกว่าข้างในก็เข้าไป ชั่วคราวแล้ว เบื่ออีกแล้วไม่ดียังออกมา ได้มันก็ยังไงแหละ ก็อยากเข้าไปก็มาจิตของคนเหมือนสุนัข มันก็เข้าเข้าออกอยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่รู้จักมันที่ไหนมันที่สบาย เราคิดอย่างนี้อะไรทั้งหลายที่มีความรู้สึกนึกคิดในใจเรามันสิพยายามระงับลงไปนะ พยายามคิดเฉยๆ ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมันพร้อมกันทั้งนั้นเลยครับ ฉะนั้นเรามาวัดอันนี้ดูพวกเรายังไกลนะ ไกล ยังไกลยังห่างไกลหลาย อันนี้พูดถึงไปเที่ยวเมืองนอกมาหรอกผมเห็นได้หลายอย่าง ไปที่หนึ่งผมมีปัญญาขนาดหนึ่ง ไปครั้งที่สองนี่ผมมีปัญญาขนาด ครั้งที่หนึ่งผมต้องเขียนที่หนังสือตรงนั้นตรงนั้น ครั้งนี้ผมวางปากกาเลย ไม่ได้เขียนอันโน้นอันนี้ที่ไหนได้ปล่อยเลย คิดว่าเราจะไปเขียนเอาบ้านเอาเมืองเขามันจะทนหรือเนี่ย เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้ นะ คล้ายๆที่ว่าเราที่อยู่ในเมืองของเรานี่นะ มันไม่ค่อยสบาย คนไทยเราถ้าหากว่าไปถึงที่มันสบายก็นึกว่าเรามีบุญวาสนาบารมีได้ไปเมืองนอก ผมว่ามันจะสู้เขาอยู่ได้หรือเขาเกิดอยู่ตรงนั้นนะ เราไปชั่วคราวก็นึกว่า เรามีความรู้สึกว่ามันดีมันเลิศมันประเสริฐเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมี นะ พระภาคโรเขายิ่งเกิดอยู่เมืองนั้นเขาไม่มีบุญมากกว่าเราเลย นี่คือความยึดมั่นถือมั่นของคน นี่ฉะนั้นคนไปถูกอะไรต่างๆมันตื่นเต้น ไปถูกอะไรมันตื่นเต้น มันชอบตื่นเต้น ความตื่นเต้นในใจของเรานี่เนี่ยมันไม่ปกติแล้วไปเห็นสิ่งที่เคยไม่เห็นไปรู้สิ่งที่เคยไม่รู้ แต่ว่า เรื่อง วิทยาศาสตร์ยกให้เขาเลยไม่ต้องไปเถียงเขา เรา เรื่องพุทธศาสตร์เนี่ยเรายังไม่ยอมเหมือนกัน เรื่องวิทยาศาสตร์ทุกอย่างนะวัตถุต่างๆเรามอบให้เขาเจ้าสู้ไม่ได้หรอก เรื่องพุทธศาสตร์นี่เรายังอยู่ เหลืออยู่ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะการประพฤติปฏิบัติของพวกเราเนี่ยบางคนมันก็เป็นทุกข์เป็นยากเป็นอะไรก็ไปวิ่งตามรอยที่มันเป็นทุกข์มันก็ทุกข์ นี่นะคนเรามันไม่ตกลงจิตแต่ภาวนาไม่ถึงที่สุดมันไม่เห็นชัดคือการภาวนาไม่ติดตามไม่ติดต่อกันไป ไม่ติดต่อเนื่องกันไป คือความรู้สึกผิดถูกไม่รู้จักเกิดขึ้นมา อะไรไม่ชอบใจไม่เอานี่เรียกว่าทิฏฐิกล้าอะไรชอบใจเอา อย่างคนบางคนพูดได้ง่ายถ้าพูดชอบใจเขา ถ้าพูดไม่ชอบใจเขาเข้าไม่ได้ อย่างนี้ เรื่องทิฏฐิอย่างมากที่สุด ตรงนั้นเขาก็นึกว่ามันดี ยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นคนจะไปทางนี้มันน้อย พวกเราทั้งหลายทุกๆคนก็เหมือนกันที่มาอยู่ในนี้ สัมมาทิฏฐินี่ยังมีน้อย สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ โดยมากมันพิจารณาตามธรรมะนั้นมันไม่ชอบมันเห็นไม่ชอบ ถ้าเห็นชอบมันก็ลดละสิ มันไม่เห็นชอบ บางทีมันไม่เห็นด้วยมันเห็นอย่างอื่น มันอยากจะเปลี่ยนธรรมะให้เป็นอย่างอื่นไป ตัวเราเองนี่แหละมันอยากจะแก้ธรรมะ อยากพยายามใฝ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ปีนี้ผมช่างคิดได้อย่างเหมือนกันนะ อีกอันหนึ่งไปพบก็ทำโยคะ ก็ทำโยคะกัน โอ้ สารพัดอย่างเราทำมันเป็นขาหักหมดไม่มีเหลือแล้ว คือเส้นเอ็นของเราไม่เป็นปกติต้องทำให้มันเหยียดออกไปทำไป ต้องทำทุกวันทุกวันก็สบาย ทำทุกวันทุกวันสบาย วิ่งทุกวันก็สบาย เขาทำ ถ้าหากว่าเขาไม่ทำเขาจะไม่สบาย ผมเลยคิดว่า นี่คือทำเอาโลกใส่เจ้าของอีกแล้ว มันเปลี่ยนแปลง มันตึงออกวันนี้ มันตึงเครียดอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงมันก็สบาย สบายชั่วคราวเพราะเราทำมัน ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเกิดความไม่สบายอีกแล้ว แต่เด็กก็ต้องทำทุกวัน ทุกวันทุกวันทุกวันมันถึงสบายถ้าไม่ได้ทำวันสองวันไม่สบายแล้ว ผมเข้าใจว่าเพิ่มงานเข้ามาโดยที่ไม่รู้จักเจ้าของ ทีนี้วิสัยของคนที่ต้องทำนะ ผมเป็นจีนคนหนึ่งนี่ไม่นอนมาได้ 3-4-5 ปีแล้วมั้ง นั่งเฉยๆ ตุดช่วงการอาบน้ำทีหนึ่งปีหนึ่งเท่านั้น ร่างกายก็อ้วนเลือดลมก็ดี ไม่ต้องวิ่งก็ได้ ถ้าจีนคนนี้ถ้าให้เขาไปวิ่งเห็นก็จะไม่สบายกันเลย เพราะเขาฝึกอย่างนั้น ฉะนั้นมันเป็นเพราะการฝึกสำคัญที่สุด มันแก้โรคก็ได้เพิ่มโรคก็ได้ ความรู้สึกนึกคิดเรานี่เหมือนกันทุกอย่างนั่นแหละ ต้องเป็นอย่างนั้น ที่พระพุทธองค์สอนให้รู้รอบรู้รอบให้มันรู้รอบจริงๆอย่าให้มันได้ว่าง อย่าให้มันได้ว่าง เราทุกคน อย่าเพิ่งไปยึดมั่นถือมั่นมันอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นอะไรมันทั้งนั้น เราอยู่ที่เนี่ย เช่นเราอยู่บ้านเราอยู่กับครูบาอาจารย์ที่นั่นเราอยู่กันสบายสบาย มันก็ไม่มีอะไรมันสบายแล้ว นี่คล้ายๆปลาตัวเล็กมันอยู่หนองใหญ่ ก็วิ่งลอยสบาย ปลาตัวเล็กมันอยู่หนองใหญ่ มันก็สบาย ถ้าอีกวันหนึ่งนะปลาตัวใหญ่ไปอยู่หนองเล็กๆมันจะเป็นยังไงไหม มันจะเกิดความอึดอัดไม่สบายใจ ขึ้นมา เช่นมาเราอยู่เมืองเรานี่กินสบายนอนสบายอยู่สบายอะไรสบาย ถ้าไปเห็นอย่างอื่นจะเขาทำแปลกนี่ไปอีก เขาทำแปลกเรานี่ไปอีก มันจะเป็นปลาตัวใหญ่ ไปอยู่หนองเล็ก เนี่ย สมัยนี้เราอยู่เมืองไทยเรา นะ วัฒนธรรมอย่างนี้ทำถูกต้องตามวัฒนธรรมอย่างนี้มันก็สบาย ถ้าอีกคนหนึ่งมาทำให้ผิดจากวัฒนธรรมเราจะเป็นไงมันก็เกิดความไม่สบายขึ้น ทุกวันนี้เราอยู่ เราเป็นปลาตัวเล็กอยู่หนองใหญ่มันก็สบาย ถ้าหากว่าปลาตัวใหญ่ไปอยู่หนองเล็กมันจะเป็นยังไง ชาวเมืองนอกก็เหมือนกันแต่นั้น ที่เขาอยู่ตามสภาพบ้านเขาน่ะเขาก็สบายอย่างนั้น คล้ายๆเขาว่ามันเป็นปลาตัวเล็กมันอยู่หนองใหญ่มันสบายถ้าข้ามมาเมืองไทยเราบีบอยู่แหละ มันเป็นปลาตัวใหญ่อยู่หนองเล็ก จะขบจะฉันจะไปจะมาจะอะไรอะไรมันไม่ถูกทางกันทั้งนั้นน่ะ ปลาตัวใหญ่อยู่หนองเล็กมันดิ้นไม่ได้ไปไม่สะดวก ขนาดนั้นไอ้ความยึดมั่นถือมั่นนี่คงในระดับอันเดียวกันอยู่ คนหนึ่งจิตอย่างนั้นคนหนึ่งจิตข้างซ้ายคนหนึ่งจิตข้างขวา เท่านั้นเอง ฉะนั้นในทางที่ดีพระพุทธเจ้าให้รู้จัก ประเพณีไทยประเพณีฝรั่งให้รู้จักถ้าเรามีประเพณีธรรมะเราจะเอาประเพณีเมืองนอกเมืองไทยเข้ากันได้สบาย ถ้าเราไม่รู้จักประเพณีของธรรมะแล้ว มันยุ่งทั้งนั้นน่ะ มันยุ่งทั้งนั้นประเพณีธรรมะนี่เป็นที่รวมของวัฒนธรรมทั้งหลายเข้ามาในนี้ เป็นประเพณีอย่างนี้ อันนี้ผมเคยได้ยินคำพระท่านสอนไว้ว่า เมื่อเรา ไม่รู้จักภาษาเขา ไม่รู้จักคำพูดเขาไม่รู้จักความหมายเขา ไม่รู้จักการกระทำของเขาในคนถิ่นนั้นเราจะพึ่งไปถือตัวในที่นั้น คำนี้ยืนยันตลอดเวลา ผมเพิ่งมารู้ปรากฏที่คำเช่นนี้ปรากฏขึ้นมาในคราวที่ผมไปกับบุตรศิษย์หานี่ อันนี้เพิ่งเอามาใช้สองปีมาแล้วที่ได้ออกจาก บ้านเราไปเนี่ยมีประโยชน์ มันเป็นมีประโยชน์ แต่ก่อนมันยึดแล้วก็มั่น เดี๋ยวนี้มันยึดไม่ให้มันมั่น จับมาดูเฉยๆแต่ก็วาง แต่ก่อนจับมาไม่ยอมวางมันยึดมั่นเรียกว่ายึดมั่น สมัยนี้มันเป็นยึดไม่มั่น ให้ผมด่าพวกท่านก็ได้ให้ผมโกรธพวกท่านก็ได้ แต่ในทำนองที่ว่ายึดอย่าให้มันมั่นอย่าให้มันขาดจากใจของเรา สบายจริงสะดวกจริง ถ้าเรารู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้ามิฉะนั้น ผมจึงสรรเสริญคำสอนพระพุทธเจ้า ยึดเอาประเพณีทั้งสองเข้ามารวมกัน สบาย ที่นี่รู้บางสิ่งบางอย่าง ที่จะเอามาฝากพวกเราทั้งหลายนั้นมี ผมจึงว่าผมไปเพื่อประโยชน์ ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์พระศาสนา ประโยชน์ในมหาชนทั่วไปประโยชน์แก่พวกท่านทั้งหลายทั้งหมด ไม่ใช่ผมตั้งใจจะไปดูประเทศนั้นประเทศนี้เมืองนั้นเมืองไม่ใช่เฉย ผมไปเพื่อประโยชน์ ตนประโยชน์คนอื่นประโยชน์ภพนี้ภพหน้าถึงประโยชน์ ปรมัตถประโยชน์ เมื่อรวมกันทั้งหมดแล้ว มันก็เท่ากันทุกคนไม่มีอะไร มันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นผู้มีปัญญาแล้วมันก็เหมือนกัน ไปทางไหนก็เดี๋ยวเสด็จไปดีมาก็ดี อย่างนี้จะเปรียบเทียบไปตรงนี้เห็นคนที่ไม่ดี บางคนเห็นคนไม่ดีแล้วก็รังเกียจ เมื่อเรามีธรรมะเห็นคนไม่ดีนั่นแหละคือครูเราแล้ว เราจึงจะรู้จักคนดี ถ้าเห็นคนดีก็ดีแล้วจะเป็นครูเราเรารู้จักคนไม่ดี เห็นบ้านหลังนี้มันสวยก็ดี เราจะรู้จักบ้านที่ไม่สวย เห็นบ้านหลังที่มันไม่สวยนี่เราก็ดีเราจะรู้จักบ้านมันสวย ไม่ได้ทิ้ง สักนิดเดียวธรรมะ ฉะนั้นพระพุทธองค์ได้ว่าสูทั้งหลายจงมาดูโรคนี้ อนาถการดุจราชรถพวกคนเขลาคือคนหลงอ่ะ หมกอยู่แต่ผู้รู้หาของอยู่ไม่ เรียนนักธรรมเอกผมพิจารณาเรื่องเกินอันนี้ เป็นคำที่สำคัญ แต่เพิ่งมันมาโผล่ขึ้นในเมื่อเราปฏิบัติ สูทั้งหลายจงมาดูโรคนี้สูทั้งหลายก็ทั้งหมดนี้ นั่งอยู่นี่ก็สูทั้งนั้น มาดูโรคนี้ โรคนี้โรคมันโรคมนุษย์โรคอากาศโรค สัตว์โรคโรคทั้งหลายที่มันรวมกันอยู่เนี่ย ถ้ารู้โรคทั้งหลายเรานี่อย่างแจ่มแจ้งก็ไม่ต้องภาวนาอะไร ถ้ารู้จักว่าโรคมันเป็นอย่างนี้ตามความเป็นจริงมันไม่มีขัด ไม่มีขัดสักนิดเดียวโรคเขาเป็นกันอยู่อย่างนั้น พระพุทธองค์รู้แจ้งโรค รู้ความตามเป็นจริงของโลก รู้แจ้งซึ่งโลกแล้วก็รู้ธรรมะอันละเอียด มันก็ไม่ห่วงในโลก ถ้ารู้โลกโดยแจ่มแจ้งมันก็ไม่มีโลกธรรม เราไม่เป็นไปตามโลกธรรมนั้นมันก็ไม่สัตว์โลกสัตว์โลกมันเป็นไปตามโลกธรรมนั้น มันแย่งกันไปทุกอย่าง ฉะนั้นเมื่อเราเห็นอะไร เราก็ ให้พิจารณานั้น พวกเราทั้งหลายนี่มันยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อันนี้ไปเราพิจารณา รูป เข้าใจไหมรูปเราเนี่ยนี่นั่งรูปผู้หญิงรูปผู้ชาย รูป เสียงเราก็รู้กันรูปเสียงกลิ่น รสโผฏฐัพพะเราก็รู้กันทั้งนั้น รูปเสียงกลิ่นรสธรรมารมณ์ธรรมะอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ เมื่อรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันก็มีธรรมารมณ์เกิดขึ้นกับจิตทั้งนั้นแหละสิ่งทั้งหลายก็มารวมอยู่ตรงนี้ อย่าผมไม่แปลกกันอะไร ธรรมะนี่บางทีเดินไปข้างๆกันตลอดปีตลอดชาติก็ไม่รู้จัก อยู่ด้วยกันตลอดปีตลอดชาติก็ไม่รู้จัก เรามันคิดเกินไป เรามันมีหวังจนเกินไป การปฏิบัติหวังเกินไปหวังจนเหลือเกินเหลือหวังเรา เช่นว่าเรา ไปดูรูป ผู้ชายดูรูปผู้หญิงผู้หญิงดูรูปผู้ชาย อย่างนี้เป็นต้น ทุกคนสนใจมากที่สุด เพราะมันวาดสูงจนเกินไป ทางหูทางตาอยากจะริมจะเรียอยากจะดูอากัปกิริยาสารพัดอย่างมอง เท่านั้นแหละ ถ้าหากว่าก็ได้แต่งงานกันเสียแล้วก็ไม่อะไรเท่าไหร่นะ <laughs> อยากจะหนีห่างๆสักหน่อยหนึ่ง บางทีอยากจะไปบวชเชื่อแต่มันไปไม่ได้ นี่ เหมือนกันกับไอ้นายพราน ที่เห็นเนื้อ นายพรานไปยิงเนื้อเห็นไหม ถ้าเห็นเนื้อที่มันกลัวคน เมื่อไปเห็นมันนั่นน่ะ มันก็สยบสยองมัน ทางหูทางหางมัน สารพัดอย่าง นายพรานก็ยิ่งชอบใจ ยิ่งทำตัวเขาให้เบา กลัวมันจะวิ่งหนีนี่นะ อันนี้ก็เหมือนกันยิ่งเห็นแบบรูปเสียงเนี่ยรูปมันเป็นยังไงก็ยิ่งโอ้ย ก็ยิ่งเพ่งพินิจเข้าไปมันมากที่สุดให้มันบีบหัวใจเรา นายพรานก็เหมือนกัน ถ้าเห็นเนื้อแต่มันจะมองเห็นเราก็ยิ่งหลบยิ่งดีกลัวมันจะเห็นเรามันยิ่งชอบใจใหญ่เลยนะ ยิ่งทำอากัปกิริยา กลัวเนื้อมันจะยิ่งหนี ก็คิดว่าเนื้อเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้มันนะ เมื่อได้จังหวะนายพรานยิงตุ้ม ตาย นายพรานก็หมดพลัง จะไปดู เนื้อมันตายก็เท่านั้นแหละ ไม่เห็นมีตื่นเต้นเท่าไร จะเอาเนื้อมันมากินก็อิ่มอิ่มแล้วก็เท่านั้นแหละ ไปดูหูมันก็เท่านั้นแหละ ไปจับหางมันดูก็เท่านั้นแหละ แต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่อุ้ยใจนายพรานไม่เป็นอย่างนั้นนะ มันดูอากัปกิริยาของมันเดียวมันยวดยิ่งใหญ่ได้เกินทำให้ใจนายพราน ใหญ่โตขึ้นมาโอบอ้อมขึ้นมาเบิกบานขึ้นมาให้มันชอบมากกลัว ระวังนะ ก็เหมือนกันนะเนี่ยคนเรา รูปนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเรายังไม่ได้มันก็รู้มันสวยเหลือเกินวะ ถ้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยก็เบื่อ เหมือนเนื้อที่มันตายแล้ว ก็ไปวายหูมันก็ได้จะจับหางมันก็ได้นี่ เนื้อที่มันตายแล้ว จับหางมันก็เท่านั้นจับหูมันก็เท่านั้นก็มันตายแล้ว อันนี้ถ้าไปแต่งงานแล้วนะจะทำอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้มันก็เท่านั้นแหละทำไง เดี๋ยวก็หาทางนี้อยู่แล้วไป นี่แหละเราไม่พิจารณาของเราแต่เราพิจารณาให้มันดีๆผมว่าไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น คือมันวาดสูงจะเกินไป วาดสูงเกินไป มองดูรูปเห็นมันจะกินได้ทุกแห่ง หูก็จะกินได้ตาก็จะกินได้จมูกก็จะกินได้นะ บางทีนึกไปบางครั้งนึกว่าขี้มันจะไม่มี ชาวเมืองนอกคิดที่นั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นไหมเพีย ดูบางขี้มันก็จะไม่มีเนาะมีคือแต่น้อยเนาะ นั่น ทั้งตัวมันจะกินได้หมดแต่เนี่ยอันนี้มันวาดสูงเกินแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นถ้ามันดิ้นเหมือนแมวกับหนูน่ะถ้ามันดิ้นยิ่งตั้งใจตะคุบเลย นะ จับหนูซะหนูพลิกตัวคลุกเลยแมวยิ่งตั้งใจขึ้น ถ้าหนูตายแล้วตะคุบอะไรก็เฉยหนูก็เฉยแมวก็ไม่ได้ตั้งใจเฉย เนี่ยแมวก็นี่ เนี่ยเห็นไหม นี่มันก็เท่านั้นเองนะมันวาดสูงเกินไป ไอ้พวกเราทั้งหลายมันไปตายอยู่ตรงนั้นแหละ ดู มันวาดเกินไปฉะนั้น ถึงนักบวชเนี่ยก็มันทนทุกข์อันนี้มากกว่าเขาล่ะ เรื่องกามเนี่ย เรื่องกาม กามะคือความใคร่ ใคร่ในความชั่วก็ใคร่ใคร่ในความดีมันก็ใคร่ แต่ในที่นี้เรียกกามะแต่แปลว่าในความใคร่ในทางที่ชอบใจ ที่ไม่ชอบใจแล้วก็ใคร่มันทำได้อะไรทั้งนั้นเนี่ยแต่ในที่นี้ว่ากามะคือความใคร่ เท่านั้นเนี่ย มันเป็นเหตุ ออกยากลำบาก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนอานนท์ ท่านถามพระอานนท์ถามว่า ถ้าพระพุทธเจ้าจะนิพพานแล้วเนี่ยนะจะให้ข้าพระองค์ปฏิบัติตามสตรีภาพอย่างไรคือจะให้เราปฏิบัติตามพวกผู้หญิงอย่างไร มันเดี๋ยวนี้มันทุกข์มันยากมันลำบาก จะให้ข้าพระองค์ประพฤติปฏิบัติตามสตรีภาพโดยอาการอย่างไร จึงจะไม่เดือดร้อน พระพุทธเจ้าอานนท์อย่าเห็นมันเลยดีกว่า พระอานนท์ก็ฟังไป คนจะไม่เห็นคนมันไม่ได้หรือมั้ง ถ้าเราจะเห็นจะทำไงดีเนาะ คิดไปแล้วมันพ้นมันไม่ได้มันต้องเห็นคนนี้ไม่ได้ ข้าแต่พุทธิยข้า ถ้าเหตุที่จะต้องเห็นมีอยู่จะให้ข้าพระองค์ทำอย่างไร อย่าพูดอานนท์อย่าพูด ถ้าอานนท์ก็คิดไปอีกเนี่ย บางทีเราเดินไปในป่ามันหลงทางนี่ทำไงเนาะมันก็ต้องพูดมั้ง จะคงไปอย่างนี้เลยนะก็ถามว่าถ้าหากว่าเหตุที่จะต้องพูดไม่อยู่จะให้ข้าพระองค์ทำอย่างไร อานนท์พูดไว้มีสติ มีสติ ทุกครั้งทุกเวลานี่สตินี่จึงเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่สุด เอาแต่เหตุที่มันจำเป็น ได้ดูแต่ว่าที่มันจำเป็น หรือจะพูดแต่สิ่งที่จำเป็นจะถามแต่สิ่งที่จำเป็น ถ้ามีจิตสกปรกลามกขึ้นไปแล้วอย่าไปดูมันอย่าไปถามมันอย่าไปพูดมัน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันยิ่งจิตมีสกปรกเท่าไรมันยิ่งอยากจะพูด นะ นั่นเหตุมันตรงนั้น ยิ่งสกปรกรกรากเท่าไรยิ่งอยากจะถาม ยิ่งอยากจะเห็น มันไปคนละอย่างกันนี่อย่างนี้ มิฉะนั้นผมกลัว ผมกลัวอันนี้มาก แต่ที่พวกท่านทั้งหลายไม่กลัวนั้นอาจจะเหลวกว่าผมก็ได้ ไม่กลัวมันไม่เป็นอะไรหรอกอย่างนั้นน่ะผมต้องกลัวไว้เถอะกลัวไว้ เคยมีไหมคนแก่ๆกามาลากมันมีไหม ผมจึงพูดที่มาอยู่กับผมนี่ผมจะให้ห่างมากที่สุดถ้ามีไม่ความจำเป็นอย่าไปแตะต้องอันนั้น ผมไปอยู่ต้นไม้อยู่ในป่าน่ะ ไปเห็นลิงมันอยู่ต้นไม้มันซัดกันผมนั่งกรรมฐานดูนะผมยังอยากกับมันเลย นึกนั่งดูมันก็อยาก ดีมกันมันเป็นลิงกับเขานี่ นะ เอาดิ กิ้งก่ามันซัดกันเท่านี้ผมก็อยากแล้วมัน โยมผู้หญิงไม่ได้ฟังธรรมผมหรอกสมัยนั้นผมกลัวหลายฟังไม่ได้ ฟังมันโปนหมดเลย ไม่ใช่ผมรังเกียจเขาครับผมมันโง่ เดี๋ยวนี้ก็พูดกับคนเฒ่าๆแก่ๆเพราะระวังตัวเลยฉะนั้นจึงมันผ่านอันตรายมาถึงป่านนี้ ไม่ใช่ว่าไปยิกคิ้วเสียแห่แห่ ไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้ผมกลัวทำไม่ได้ ระวัง สมณะเราต้องเป็นอย่างนั้นทุกคนตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ